รองนายกรัฐมนตรีขอพูโลอย่าหลอกตนเองยันแบ่งแยกดินแดนไม่ได้ปัดนายกรัฐมนตรีไปมาเลเซียเพื่อหารือปัญหาความไม่สงบของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ทำเนียบรัฐบาลร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่แกนนำกลุ่มพูโลให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อและมองว่าการแบ่งแยกดินแดนนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ว่าตนยืนยันกลุ่มพูโลไม่สามารถหลอกตนเองได้ทั้งนี้ล่าสุดยังไม่มีแกนนำกลุ่มใดติดต่อขอเข้ามาพูดคุยซึ่งหากมีใครติดต่อมานั้นก็พร้อมที่จะพูดคุยกับทุกฝ่ายแต่ต้องไม่มีเงื่อนไขเข้ามาผูกมัด อย่างไรก็ตามหากตนเองยังดูแลการแก้ไขความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ก็พร้อมที่จะทำทุกทางเพื่อให้เกิดความสงบขึ้นส่วนการประชุมประจำปีระหว่างนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกับนายนาจิบราซักนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ที่ประเทศมาเลเซียนั้นรองนายกรัฐมนตรีเชื่อว่าจะไม่มีการเจรจาให้ประเทศมาเลเซียมาเป็นตัวกลางในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้
อะไรก็ตามถ้าใครจะพูดคุยแล้วก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาตินำมาถึงความสงบสุขสันติสุขดีทั้งนั้นแต่ต้องไม่มีเงื่อนไข แต่ผมไม่ระบุรายละเอียด ก็ผมไม่แสดงความเห็นนะเพราะยังไม่มีใครติดต่อมาเนี่ย
เห็นว่า
แค่ผ่านโทรทัศน์แต่เพ้อเจอกันทั้งบ้านทั้งเมือง
ในช่วงที่ท่านนายกจะเดินทางไปจะมีการลงนามแล้วก็จะมีการ พูดคุยโดยให้ทางมาเลเป็นตัวกลาง
ผมไม่ทราบนะ
คุยกับพวกกลุ่มก่อความ
ผมไม่ทราบ คงไม่ใช่ เท่าที่ฟังนายกท่านจะไปคุยกับท่านนาจิบเรื่องอื่นๆคงไม่ไปคุยอย่างนั้นหรอก
ทางเลขา
ก็เรียนพี่น้องในพื้นที่ภาคใต้มันเป็นไปไม่ได้หรอก อย่าไปหลงผิดเลย
นอกจากนี้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมยังกล่าวถึงคดีการทุจริตโครงการก่อสร้างสถานีตำรวจทดแทน 396 แห่งว่าขณะนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI มีหลักฐานครบถ้วนชัดเจนแล้วยืนยันว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีหน้าที่ต้องชดเชยค่าเสียหายเพียงแต่ต้องนำคนผิดมาลงโทษเท่านั้น